J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดของเรานะคะ กลับมาอีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนแล้วก็ครอบครัวนะคะ เราจึงต้องมาเจอกันอีกครั้งในการเรียนออนไลน์ค่ะ เด็กๆอยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูฝนก็จะพานะคะ นักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ ที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ ซึ่งจะไม่มีในหนังสือของนักเรียนนะคะ แต่เนื้อหาจะเป็นเนื้อหาเดียวกันกับที่เรานะคะได้เรียนไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มเรียนนะคะเด็กๆเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ของเรากันก่อนค่ะ หนึ่งนะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถหาผลบวก ของจำนวนสองจำนวนนะคะที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ สองเพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบนะคะของจำนวน สองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูฝนก็ได้กำหนดสถานการณ์มาให้เด็กๆดูนะคะซึ่งก็จะเป็นจำนวนนะคะนมรสต่างๆที่แม่ซื้อไปบริจาคนะคะมีดังนี้ค่ะ อันแรกเลยก็คือนมรสจืดนะคะสี่สิบกล่องนมถั่วเหลืองยี่สิบห้ากล่อง นมรสกาแฟสามสิบสี่กล่อง นมหวานสามสิบกล่อง นมถั่วเหลืองงาดำสี่สิบสี่กล่อง นมรสนมรสกล้วยนะคะเก้ากล่องนมรสช็อกโกแลตยี่สิบหกกล่อง นมรสสตรอเบอรี่นะคะแปดกล่องแล้วก็นมเปรี้ยวสิบห้ากล่องนั่นเองค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ที่ครูฝนกำหนดมาให้นั่นเองนะคะ เรานะคะจะหาคำตอบและบอกวิธีการหาคำตอบดังนี้นะคะเด็กๆสถานการณ์ที่หนึ่ง ครูฝนกำหนดให้ว่าแม่ซื้อนมรสกาแฟ กับนมรสสตรอเบอรี่รวมกันกี่กล่องนั่นเองนะคะซึ่งครูฝนหามาได้คือสี่สิบสองกล่องใช่หรือไม่นะคะเราไปดูวิธีการหาคำตอบกันค่ะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะวิธีการคิดก็คือ นำจำนวนของนมรสกาแฟนะคะมารวมกับนมรสสตรอเบอรี่นะคะ หรือสามสิบสี่บวกแปดก็เท่ากับสี่สิบสองนั่นเองค่ะก็คือนมรสกาแฟสามสิบสี่กล่องนะคะนมรสสตรอเบอรี่ทั้งหมด แปดกล่องนะคะเอามารวมกันได้ทั้งหมดสี่สิบสองกล่องนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะก็คือสามสิบสี่บวกแปดแล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะนี่คือประโยคสัญลักษณ์ เรามาดูวิธีการหาคำตอบวิธีที่หนึ่งกันค่ะ โดยจะใช้วิธีการนับต่อนะคะโดยเรานะคะจะนับจาก สามสิบสี่นะคะนับไปทีละหนึ่งจนครบแปดครั้งนั่นเองค่ะจะได้จากสามสิบสี่นะคะก็จะเป็นสามสิบห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วก็สี่สิบสองนั่นเองค่ะก็คือเอาสามสิบสี่ไว้ในใจแล้วก็บวกเพิ่มไปอีก แปดนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะแม่ซื้อนมรสกาแฟ กับนมรสสตรอเบอรี่ทั้งหมดสี่สิบสองกล่องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆก็จะเป็นวิธีที่สองนะคะที่เราจะหาคำตอบนะคะ โดยวิธีที่สองนะคะเราจะใช้วิธีการหาความสัมพันธ์นะคะของจำนวนแบบส่วนย่อยและแบบส่วนรวมนะคะจะเป็นวิธียังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีการคิดนะคะก็คือสามสิบสี่บวกแปดใช่ไหมคะซึ่งในที่นี้นะคะเราจะมาแยกสามสิบสี่นะคะซึ่งสามสิบสี่เราจะแยกได้ว่าสามสิบกับสี่นะคะเด็กๆเห็นขีดสีดำสองขีดไหมคะขีดลงมาเป็นสามสิบกับเลขสี่ใช่ไหมคะ เมื่อเราแยกเสร็จแล้วนะคะแยกส่วนย่อยเสร็จแล้วเราก็มาดูขั้นที่หนึ่งซึ่งจะอยู่ทางขวามือนะคะตัวหนังสือสีแดงเด็กๆเห็นไหมคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะก็คือนำสี่นะคะเห็นในวงกลมสีแดงไหมคะนำสี่ไปบวกกับแปดก็จะได้สิบสองนะคะ เมื่อเราได้สิบสองแล้วนะคะเราก็จะมาดูขั้นที่สองก็คือนำสามสิบนะคะมาบวกกับสิบสอง ก็จะได้สี่สิบสองนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะสามสิบสี่บวกแปดได้สี่สิบสอง ดังนั้นแม่ซื้อนมรสกาแฟ กับนมรสสตรอเบอรี่ทั้งหมด สี่สิบสองกล่องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสถานการณ์ที่สอง แม่ซื้อนมถั่วเหลืองงาดำกับนมรสหวานรวมกันกี่กล่องนะคะครูฝนคิดได้เจ็ดสิบสี่กล่องนะคะจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะคิดได้ยังไงนะคะโดยนำจำนวนนมถั่วเหลืองงาดำนะคะไปรวมกับนมรสหวานนั่นเองหรือสี่สิบสี่บวกสามสิบเท่ากับเจ็ดสิบสี่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะว่ามีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือสี่สิบสี่บวกสามสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะเราไปดูวิธีการหาคำตอบวิธีที่หนึ่งกันค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะใช้วิธีการนับต่อนั่นเองนะคะโดยเราจะเริ่มจากสี่สิบสี่นะคะแล้วนับต่อไปทีละสิบสามครั้งนะคะเพราะว่าสิบสามครั้งก็จะได้สามสิบนั่นเองก็จะเริ่มจากสี่สิบสี่ใช่ไหมคะก็จะเป็นห้าสิบสี่ หกสิบสี่แล้วก็ เจ็ดสิบสี่นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะแม่ซื้อนมถั่วเหลืองงาดำกับนมรสหวานทั้งหมด เจ็ดสิบสี่กล่องนั่นเองนะคะนี่ก็คือวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นสถานการณ์ที่สาม แม่ซื้อนมรสช็อกโกแลตนะคะ กับนมรสกล้วยมารวมกันกี่กล่องนะคะ ครูฝนคิดได้ สามสิบห้ากล่องจะคิดยังไงนะคะ โดยนำจำนวนนมรสช็อกโกแลตนะคะ รวมกับนมรสรสกล้วยนะคะ ก็คือ ยี่สิบหกบวกเก้า ได้ สามสิบห้า นั่นเองค่ะ มาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ ยี่สิบหกบวกเก้า แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเช่นเคยนะคะ โดยวิธีนี้นะคะเราจะใช้วิธีการตั้งบวก ซึ่งเป็นวิธีที่นักเรียนถนัดและก็ใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคิดกันค่ะ ก็คือเราเอา ยี่สิบหก ตั้งแล้วก็บวกด้วย เก้า นะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยก็ต้องตรงกับหลักหน่วยนะคะ เมื่อเด็กๆตั้งเลขหลักตรงกันแล้วนะคะ เด็กๆสามารถบวกได้เลย หกบวกเก้านะคะ โดยเราจะบวกจากหลักหน่วยก่อน คือตัวที่อยู่ด้านหลังสุดนะคะ หกบวกเก้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆ หกบวกเก้าได้ สิบห้า นะคะ ก็เลยใส่ห้าแล้วทดไว้หนึ่งนะคะ ซึ่งหนึ่งเราจะทดไว้ข้างหน้านะคะ คือข้างบนเลขสอง เด็กๆเห็นไหมคะ ตัวสีแดง ทีนี้สองไม่มีตัวบวก เราชักลงมาได้ไหมคะ ได้นะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมตัวทดนะคะ เราทดไว้หนึ่งก็คือ สองบวกหนึ่งได้ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ยี่สิบหกบวกเก้าจึงได้ สามสิบห้า นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นสถานการณ์ที่สี่นะคะ แม่ซื้อนมเปรี้ยวมากกว่านมรสสตรอเบอรี่กี่กล่องนะคะ ซึ่งในที่นี้โจทย์ของเราก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ เด็กๆ แม่ซื้อนมเปรี้ยวมากกว่านมรสสตรอเบอรี่กี่กล่องนะคะ เราไปดูวิธีการคิดกันค่ะ โดยเรานะคะจะนำนมเปรี้ยวลบด้วยนมรสสตรอเบอรี่นะคะ จากสถานการณ์ที่ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นวิธีบวกใช่ไหมคะ ทีนี้สถานการณ์ที่สี่ของเราก็จะเป็นวิธีลบนะคะ โดยให้เอานมเปรี้ยวมาลบกับนมสตรอเบอรี่ก็คือ สิบห้า ลบ แปด เท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ สิบห้า ลบ แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเช่นเคยนะคะ เรามาดูวิธีการคิดที่หนึ่งกันค่ะ โดยนะคะเราจะใช้วิธีการนับถอยหลังนะคะ นับถอยหลังจาก สิบห้า นะคะ นับลงทีละหนึ่งนะคะ จนไปถึง แปด นะคะ ตัวอย่างนะคะ จาก สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็เป็น สิบสี่ สิบสา ม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แล้วก็แปดนะคะ โดยวิธีนี้นะคะเด็กๆสามารถชูนิ้วระหว่างนับได้เช่นนะคะ นับ สิบสี่ เด็กๆก็ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว สิบสาม เด็กๆก็ชูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว นับไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลขแปด เด็กๆจะได้ทั้งหมดเจ็ดนิ้วใช่ไหมคะ ก็จะตอบเท่ากับ แปดนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับ โจทย์ปัญหานะคะ การบวกแนวตั้งนะคะและการและการลบนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าการรวมจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป เป็นสถานการณ์การบวก ซึ่งอาจหาผลบวกได้โดยการนับต่อให้ครบสิบนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมและการตั้งบวกนะคะ นั่นก็คือวิธีการหาคำตอบต่างๆที่ครูฝนได้สอนเด็กๆไปนะคะ และการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ แล้วบอกว่าจำนวนหนึ่ง มากกว่าอีกจำนวนหนึ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์การลบนะคะ ซึ่งหาผลลบได้โดยการนับถอยหลังนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของจำนวน แบบส่วนย่อยส่วนรวมหรือเด็กๆสามารถใช้วิธีการตั้งลบได้เลยนะคะ
หลังจากที่เราเรียนนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาไปเนาะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกัน ซึ่งแบบฝึกหัดของเรานะคะ จะอยู่ในหน้าที่ แปดสิบสี่ เล่มนี้เลยนะคะ เล่มสีชมพูเล่มนี้เลยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็จะเหมือนในหน้าจอของครูฝนเลยนะคะ หน้าที่ แปดสิบสี่ มีทั้งหมดให้ทำแค่ ห้า ข้อ ทำหน้า แปดสิบสี่ หน้าเดียวคือ วงรอบข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ขีดเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์ถามนะคะ แล้วก็วงกลมรอบคำตอบนะคะ ในวงเล็บนะคะ เนี่ย ในวงเล็บว่าลูกจะตอบมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าสิ่งที่เขากำหนดให้มา แล้วก็ วงล้อมรอบข้อความสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็ขีดเส้นใต้ มีให้ทำทั้งหมด สาม อย่าง อย่างแรกคือวงล้อมรอบข้อความที่โจทย์กำหนดให้มา และสองขีดเส้นใต้ข้อความที่โจทย์ถาม แล้วก็วงกลมคำตอบ เช่นตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูฝนจะทำให้ดูหนึ่งข้อ จากนั้นข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฉันจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยว สามสิบบาท ค่าน้ำสิบบาท ฉันจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันดับแรกเรามาหาก่อนเลยว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง แล้วเราก็วงกลมล้อมรอบนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือค่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ค่าน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆจำง่ายๆเลยว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือตัวเลขจะมีสองตัวนะคะ คือสิ่งที่โจทย์ ให้มาก็คือให้ค่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ค่าน้ำมานะคะ เราก็ วงกลมล้อมรอบเลย นี่นะคะ แล้วก็วงกลม โดยลูกๆใช้ดินสอได้เลยนะคะ คุณครูจะใช้อันนี้เอา เอาดินสอล้อมรอบยังไงก็ได้นะคะ เป็น เป็นวงรีหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ขอแค่เป็นล้อมรอบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า ขีดเส้นใต้ข้อความที่โจทย์ถาม โจทย์ข้อนี้ถามอะไรนะคะ เขาถามว่า ฉันจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันที่โจทย์ถามเขาบอกว่าให้เราขีดเส้นใต้ตรงนี้ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเรามาหาคำตอบนะคะว่าจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวสามสิบ ค่าน้ำสิบบาทนะคะ จ่ายทั้งหมดกี่บาท ก็เอาสามสิบกับสิบรวมกัน สามสิบบวกสิบเป็นสี่สิบ เขาถามว่าเราจ่ายเงินไปสี่สิบบาทเนาะ เขาถามว่าฉันจ่ายเงินทั้งหมดมากกว่าหรือน้อยกว่าสามสิบ เมื่อกี้เราได้สี่สิบ มันมากกว่าหรือน้อยกว่าสามสิบคะลูก มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่านะคะ เราจ่ายเงินมากกว่าสามสิบบาทนะคะ เราก็วงกลมคำว่ามากกว่าลงไป นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง เห็นไหม ง่ายไหมคะ ดังนั้นนะคะ ข้อ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่นะคะ เดี๋ยวให้ลูกๆลองทำด้วยตนเองดู นะคะ จากนั้นก็ถ่ายภาพส่งคุณครูประจำชั้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วิชาภาษา เอ่อ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ ก็ได้หมดเวลาลง เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And J S V J S V is a wonderful world. J S V J S B on a colorful day.
ส่วนคลิปนี้นะคะคือการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ลูกๆขาหน้าที่ แปดสิบ เนาะครั้งที่แล้วจำได้ไหมเราก็จะเอามาเฉลยครั้งนี้นะคะ หน้าที่ แปดสิบ นะคะ เป็นการบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ หน้าที่ แปดสิบ นะ แล้วก็จะมีหน้าที่ แปดสิบเอ็ด ด้วย วันนี้จะเฉลยสอง สองครั้งด้วยกัน อ่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็บวกกันในแนวตั้งเนาะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบนะคะสี่บวกสามได้เจ็ด สองบวกห้าได้เจ็ด ได้เจ็ดสิบเจ็ด ก็ตอบลงไปในช่องนี้ อันนี้ทำเหมือนกันนะคะ คุณครูอาจจะอธิบายรวดเร็ว เพราะว่าแต่ละข้ออธิบายแค่ข้อเดียวก็พอ เพราะมันเหมือนกันเนาะ ต่อมานะคะ สี่สิบห้าบวกสี่สิบสอง ก็ตั้งโจทย์แบบแนวตั้งเขาตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เราจะบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ จากข้างหลังก่อน ห้าบวกสองได้เจ็ด สี่บวกสี่ได้แปด แปดสิบเจ็ด นะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ เดี๋ยวให้นักเรียนดูเฉลย แล้วก็เช็คว่าตัวเองถูกหรือไม่ถูกตามครูฝนนะคะ ข้อที่สองตอบ แปดสิบเจ็ด ข้อที่สามตอบ เก้าสิบห้า ข้อที่สี่ตอบ หกสิบเจ็ด ข้อที่ห้าตอบ แปดสิบเจ็ด ข้อที่หกตอบ หกสิบหก ข้อที่เจ็ดตอบ เก้าสิบหก ข้อที่แปดตอบ เก้าสิบแปด ข้อที่เก้าตอบ แปดสิบแปด ข้อที่สิบตอบ ห้าสิบสี่ ข้อที่สิบเอ็ดตอบ ห้าสิบเก้า แล้วข้อที่สิบสองตอบ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ แปดสิบเอ็ด ต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเฉลยมาให้นะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยครูฝนพาทำแล้วเนาะ ครั้งที่แล้วจำได้ไหม ส่วนข้อที่สองนะคะ เราก็จะแยกออกมา ก็คือแยกหลักสิบออกมานะคะ เห็นไหมรอบนี้มีสองหลักกับสองหลักเลย ข้อแรกมีสองหลักกับหนึ่งหลักใช่ไหมคะ เราก็จะแยกออกมา สี่สิบ ก็โยงมานี่เลย ดึงมาได้เลย ส่วนยี่สิบนะคะ เราดึงยี่สิบออกมา แล้วก็ดึงห้าออกมา จับคู่วงเล็บนะคะ สองหลักเหมือนกัน ฝั่งนี้เห็นไหมลูก เขามีหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยจับคู่กันได้ รอบนี้เขามีหลักสิบเหมือนกัน สองหลัก เขาก็เลยจับคู่กันนะคะ หาค่าในวงเล็บก่อน สี่สิบบวกยี่สิบ ได้หกสิบ ห้าดึงลงมาเหมือนเดิม หกสิบบวกห้าเท่ากับหกสิบห้า อันนี้คือคำตอบนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ เจ็ดสิบหกบวกสิบสองนะคะ เจ็ดสิบหกบวกสิบสอง อันนี้ทำเป็นแนวตั้งด้วยนะคะ เจ็ดสิบหกบวกสิบสอง ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบหกบวกสิบสอง ปึ๊บปึ๊บเท่ากับนะคะ เจ็ดสิบบวกหก เจ็ดสิบบวกหก มาจาก เจ็ดสิบหก ตัวนี้นะคะ แล้วก็ สิบบวกสอง เท่ากับ สิบสอง แล้วบวกกันแนวตั้งนะคะ เจ็ดสิบบวกสิบ ได้ แปดสิบ หก หกบวกสองได้แปดนะคะ แปดสิบบวกแปดได้แปดสิบแปด อันนี้คือทำในแนวตั้งอีกรอบหนึ่งนะ หกสิบห้านะคะ ข้อต่อมา หกสิบห้าบวกสามสิบสี่ ก็ทำเป็นบวกแนวตั้งแล้วก็แนวแนวอันนี้เหมือนมันแนวนอนนะคะ แล้วก็มาทำแยกออกมาแยกกระจาย หกสิบบวกห้ามาจากหกสิบห้านะ สามสิบบวกสี่มาจากสามสิบสี่ จากนั้นบวกแนวตั้ง หกสิบบวกสามสิบได้เก้าสิบ ห้าบวกสี่ได้เก้านะคะ ก็เป็นเก้าสิบบวกเก้าได้เก้าสิบเก้า ข้ออื่นเหมือนกัน ลูกๆจำได้ไหมที่ครูฝนเฉลยข้อที่สองไปคือ เอ่อหลังบวกหลังได้หลัง หน้าบวกหน้าได้หน้า ทุกข้อเหมือนกันนะคะ ข้อที่หนึ่งได้ยี่สิบแปด ข้อที่สองได้เก้าสิบ ข้อที่สามได้หกสิบสอง ข้อที่สี่ได้เก้าสิบแปด ข้อที่ห้าได้แปดสิบเก้า ข้อที่หกได้แปดสิบเก้า ข้อที่เจ็ดได้เจ็ดสิบห้า ข้อที่แปดได้เก้าสิบแปด ข้อที่เก้าได้เก้าสิบแปด ข้อที่สิบได้แปดสิบเก้า ข้อที่สิบเอ็ดได้ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ข้อที่สิบสองได้แปดสิบแปด ซึ่งข้อเนี่ยสี่ข้อข้างบนเนี่ยเด็กๆอาจจะบอกว่ายากนิดนึงเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะงงนะคะ อาจจะงงนิดนึง แต่ว่าค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะ โดยดูจากตัวอย่างของครูฝนก็ได้นะคะ และนี่คือเฉลยนะคะ ในคณิตครั้งที่แล้วนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด นะคะ และนี่คือเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะ ซึ่งครูฝนเนี่ยให้นักเรียนทำหน้าเดียว มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้วงกลมล้อมรอบนะคะ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็วงกลมคำตอบ นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ซึ่งข้อที่หนึ่งครูฝนได้พาทำไปแล้วนะคะ ครูฝนจะมาอธิบายข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ แล้วก็ข้อห้านะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาให้โจทย์มาว่า ในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง มีลิง สี่สิบห้า ตัว ชะนี สามสิบสี่ ตัว รวมลิงและชะนีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือเขาให้ลิงแล้วก็ชะนีมานะคะ แล้วก็วงกลมล้อมรอบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะคือรวมมีลิงและชะนีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ให้เราขีดเส้นใต้ จากนั้นเราก็หาคำตอบค่ะ สี่สิบห้าบวกสามสิบสี่ ได้เท่าไหร่ ครูฝนบวกแบบรวดเร็วเลยคือ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เจ็ดสิบเก้า เขาถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า สี่สิบห้า มากกว่า แล้วก็วงกลมคำว่ามากกว่านั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ วันเสาร์แป้งอ่านหนังสือได้สิบหกหน้า วันอาทิตย์อ่านได้สิบสองหน้า รวมสองวันแป้งอ่านหนังสือได้กี่หน้า เขาถามว่ารวมสองวัน อันดับแรกเราไปหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาคุณครูบอกเลยว่าคือตัวเลขเนาะ ก็คือวันแรกอ่านได้สิบหกนะคะ วันอาทิตย์อ่านได้สิบสอง ก็คือวงกลมล้อมรอบไว้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือรวมสองวันอ่านหนังสือได้กี่หน้า ก็ขีดเส้นใต้ปุ๊บ จากนั้นรวมกันค่ะหาค่า สิบหกบวกสิบสอง ได้เท่าไหร่นะคะ คุณครูบวกได้เลยว่า ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด นะคะ เขาถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า สิบหก ยี่สิบแปด เราตอบได้เลยว่ามากกว่านั่นเอง แล้วก็วงกลมคำว่ามากกว่าลงไป ข้อที่สี่นะคะ เกตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี กรอายุมากกว่าเกตสองปี เขาถามว่ากรอายุเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเรามาหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนก็คือกำหนดมาคืออายุของเกตแล้วก็อายุของกรนะคะ เราก็วงกลมล้อมรอบ จากนั้นเราขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือกรมีอายุเท่าไหร่นะคะ กรอายุกี่ปีก็ขีดเส้นใต้นะคะ เราเอา ยี่สิบเจ็ด บวกสองนะคะ ก็จะได้อายุของกรนั่นเองนะคะ ยี่สิบเจ็ด บวกสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ได้ ยี่สิบเก้า เขาถามว่า ยี่สิบเก้า มากกว่าหรือน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด มากกว่านั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้า แม่ซื้อมะม่วงไปแล้ว สามสิบสอง บาท ยังเหลือเงินอีก ยี่สิบสี่ บาท เดิมแม่มีเงินกี่บาทนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะ วงกลมสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือมีซื้อไปแล้ว สามสิบสอง บาท แล้วก็เหลือเงินอยู่ ยี่สิบสี่ บาท แล้วก็ถามว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่ะสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือแม่มีเงินกี่บาทตอนเดิมนะคะเดิมแม่มีเงินกี่บาทนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ จากนั้นหาคำตอบค่ะ สามสิบสอง บวก ยี่สิบสี่ นะคะ ได้ ห้าสิบหก เขาถามว่า ห้าสิบหก มากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบสอง มากกว่านั่นเองนะคะ และนี่คือเฉลยนะคะ